นะฮะใครเป็นแฟนสต็อก Android นะฮะก็ไม่ต้องกลัวนะฮะลื่นไหลนะฮะสำหรับ Helio P35 นี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะในความลื่นไหลแล้วก็ในการประหยัดแบตเตอรี่นะฮะดูจากแบตนี่ฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วกับแล็กนะครับวันนี้เรามีโมเดลใหม่เข้ามาอีกแล้วนั่นคือ Blackview BV 9001 นะครับตามคำเรียกร้องนะครับผมนะครับอย่าลืมนะครับถ้าท่านไม่ยึดติดกับแบรนด์เราไปเปิดโลกกว้างของสมาร์ทโฟนไปด้วยกันเลยนะฮะ วันนี้แรกก็เอาตัวเจ้า BV 9001 มาเลยนะครับสดๆร้อนๆเลยนะฮะจากที่เพื่อนๆ request กันมานะฮะว่าอยากให้เอาเจ้าตัว Rugged Phone นะฮะที่เป็น battery phone ด้วยเป็น Rugged Phone ด้วยมารีวิวกันนะฮะวันนี้มาแล้วนะฮะอ่ะเรามาดูสเปคข้างกล่องกันเลยดีกว่าสเปคข้างกล่องนะฮะของเจ้า BV 9001 นะฮะมากับ Android 9 Out of Box นะฮะ หน้าจอที่ 6.3 เป็น Full HD Plus แบตที่ 13,000 มิลลิแอมแรม4 ROM ที่ 64 นะฮะกล้องหน้ากล้อง หลัง 16 ล้านนะฮะ16 ล้านคู่เลยนะครับแล้วก็ใช้ MTK 6765 ก็คือ Helio P35 นั่นเองวิ่ง clock อยู่ที่ 2.3 GHz นั่นเองนะฮะรองรับ แบตนะฮะรองรับแบตเตอรี่ ที่เนี่ยฮะ charging อยู่ที่น่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย3 8เท่าไหร่นะฮะ18 วัตต์นะ20 กว่าวัตต์นะเดี๋ยวเข้ามาดูกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวไปแกะกล่องกันเลยดีกว่า โอเคแกะยากหน่อย นะฮะค่อนข้างที่จะหนักนะฮะ โอเคนี่ฮะมากับอุปกรณ์ครบชุดเลยนะครับตามสไตล์ Blackview นะฮะที่เรารู้จักกันอันนี้ตัวเครื่องนะฮะก็จะคล้ายๆกับ Oukitel K10 คล้ายๆกับ Doogee ตัว ที่เป็น battery phone นะฮะก็จะ มาบล็อกเดียวกันอยู่ประมาณนี้นะฮะข้างในก็จะมีProtector Screen Protector นะฮะแถมมาให้นะฮะมีการันตีการ์ดมีคู่มือให้อยู่ตรงนี้ นะครับมี USB Type C นี่ฮะเป็น USB Type C ที่แถมมาให้แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ ตรงนี้แถมมาให้แล้วก็มีตัว pick นะฮะเอาไว้ งัดตัว เอาไว้งัดตัว SIM tray นะครับถาดซิมนั่นเอง แล้วก็ นี่ฮะมาดูแบตเตอรี่กันดีกว่ามาดู charging brick กันดีกว่านะครับ wall charge นะฮะ มันจะอยู่ที่เท่าไหร่เรามาดูกันที่ wall charge 30 วัตต์นะฮะ 5 โวลต์ออกที่ 6A กันเลยทีเดียวโหถือว่าเป็นชาร์จไวเหมือนกันนะเนี่ย โอเค30 วัตต์มาดูกัน แล้วก็นี่ฮะ ก็ยังมีในเรื่องของ ที่เป็น USB โหเยี่ยมมากเลยเป็น Type C นะฮะเป็นหูฟังที่เป็น Type C มาให้ด้วยนะฮะโอเคในกล่องก็มีประมาณนี้เลยนะฮะเรามาดูตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องเป็นยังไงนะฮะก็ นี่ฮะใส่อย่างนี้มาเลยนะฮะ ปึ้ม นี่ฮะ BV 9001 นะฮะเป็นทั้ง Rugged Phone เป็นทั้ง battery phone เลยหน้าจอ 6.3 แรมที่4 ROM ที่64 แบตที่ 13,000 มิลลิแอมกล้องหลังคู่ 16 ล้าน Dual Camera นี่ฮะตรงนี้นะเพื่อนๆจะเห็น นะฮะ โอเค นะฮะด้านหลังนะฮะก็จะเป็นคล้ายๆกับ ซิลิโคนนะฮะเป็นยางซิลิโคนที่แข็งแรงนะฮะแน่นอนครับเอาไว้กันกระแทกนะฮะกันตกกันกระแทกนะฮะแล้วก็ ซีลมาเหมือน rugged phone เลยนะฮะก็จะมีในเรื่องของ เหล็ก CNC นะฮะครอบตรงด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะฮะเหมือนกับ rugged phone ทั่วๆไปนะฮะตะกี้ pick นะฮะก็คือเอามางัดตรงนี้นะฮะอยากบอกว่าจะใช้เล็บนี่เล็บหักได้เลยนะฮะบางตัวมันแข็งมาก ครับผมนี่ฮะเป็นตุ่ม shortcut key นะฮะตรงนี้นะฮะก็เอาไว้ทำอะไรก็แล้วแต่ว่าเราจะไป setting ตามที่ในแอปเขาบอกนะฮะด้านขวาเป็น fingerprint นะฮะอยู่ด้านข้างอันนี้เป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม volume นะฮะด้านบนก็ไม่มีอะไรนะฮะเป็นตัวกันกระแทกนะฮะเป็นเหล็ก CNC ทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้ก็เป็น USB Type C นะฮะเราก็ต้องแกะอีตรงนี้นะฮะเพื่อนี่ก็ต้องใช้ pick เหมือนกันนะฮะใช้ pick แกะออกมานะเป็น Type C แล้วก็ตัวนี้ก็จะเอาไว้แขวนกับเชือกนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ไว้เหน็บกับกางเกงไว้เหน็บกับ กางเกงยีนอะไรนะที่เป็นขาลุยนะฮะลุยป่าลุยเขาหรือ biker นะฮะเอาไว้สำหรับพกติดตัวไว้สบายๆเลยหน้าจอก็อย่างที่บอกนะเป็นหน้าจอ 6.3 นิ้วนะฮะ Full HD Plus นะฮะก็ เอาไว้ลุยป่าลุยเขาแล้วฮะเราก็ไปท่องเที่ยวกันหลายๆวันด้วยแบตเตอรี่ 13,000 มิลลิแอมป์นะฮะ จัดกันไปเลยนะฮะสำหรับเจ้า BV 9001 ตัวนี้โอเคครับในเรื่องของแกะกล่องนะฮะแล้วก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของอย่างอื่นกันนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราเปิดกันเลย เดี๋ยวฮะดูหน้าจอกันชัดๆเลยดีกว่า นี่ นะฮะก็สไตล์นี้เลยฮะดำคลิปมาอย่างนี้เลย นี่ฮะ แล้วเปิดไปแล้วนะฮะ นี่ โอเคเรามา test fingerprint กันเลยดีกว่า นี่ฮะ fingerprint ถือว่าเร็วเลยนะฮะ อยู่ fingerprint ข้างเนี่ยสำหรับแอเองคิดว่า Rugged phone ที่มี fingerprint ข้างหรือ fingerprint ด้านหน้าน่าจะสะดวกกว่านะฮะในการใช้งาน นะฮะแต่ว่าก็แล้วแต่นานาจิตตังนะฮะแล้วแต่ใครถนัด นะฮะ วางกับพื้น ถ้าถูกก็มาเห็นไหมฮะ ถ้าถูกก็มาก็ถือว่าไวใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะก็นี่ฮะตามสไตล์ Blackview เลยนะฮะก็จะเป็นรูปโลโก้ประมาณนี้เลยแล้วก็ UI ที่เป็น clean clean นะฮะเป็นแบบสต็อกนะฮะใครเป็นแฟนสต็อก Android นะฮะก็ไม่ต้องกลัวนะฮะ ลื่นไหลนะฮะสำหรับ Helio P35 นี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะในความลื่นไหลแล้วก็ในการประหยัดแบตเตอรี่นะฮะดูจากแบตนี่ฮะ 98% นะฮะก็คือจากโรงงานจีนมาถึงไทยเนี่ยก็คือลดไป2นะฮะก็คือการแบบ save แบตเตอรี่การไม่บริโภคแบตเตอรี่นี่ดีมากๆสำหรับ Helio นะฮะ P23 P25 P23 P35 นะฮะ P30 เนี่ยตัวนี้ที่แรกใช้มาเนี่ยโอเคเลยใช้ได้เลยนะฮะ นี่ฮะ UI ก็โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเราเปิด test ในเรื่องของ GPS กันเลยดีกว่า ไปเลยเพื่อความรวดเร็ว นี่ฮะ แบบไม่ได้ใส่ซิมได้ใส่อะไรเลยนะฮะตอนนี้นะฮะก็ให้มันจับคลื่นไปก่อนนะฮะตอนนี้นะฮะเพราะว่ามันเปิดมาครั้งแรกนะฮะในการที่เปิดมาครั้งแรกแล้วก็ test GPS นะฮะก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันจับแล้วมันก็จะจำแล้วก็ใช้ได้ไปตลอดเลยนะฮะส่วนตรงนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วค่อยเข้ามาดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน นะฮะมาในส่วนของตรงนี้ก่อนดีกว่า มาในส่วนของ คลื่นเลยกว่าเราไปเช็คคลื่นกันเลยกว่า band mode นี่มาเช็ค band mode กันเลยดีกว่า band mode นี่ฮะมาเต็มๆนะฮะอย่างที่บอกนะฮะคลื่นโอ้โห เรียกว่าไปใช้ทั่วโลกได้นะฮะคลื่น 1,900 1,700 อเมริกาก็มีนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะ band 8บ้านเรา band 20 band 26 band 40 band 66เนี่ยแรกไม่เคยเจอด้วยซ้ำไปนะฮะมาเต็มเลยนะฮะ อ่ะลองไปดูท้ายๆได้ไม่มีละโอเค อันนี้ก็คือซิม1นะฮะใช้ 4G นะฮะตอนนี้ยังเป็นรองรับ 4G นะฮะและบ้านเรายังไม่ต้องกังวลเรื่อง 5G นะฮะ อันนี้รองรับ 4/4 แน่นอนครับก็คือแบบเต็มๆนะฮะเป็นมือถือที่แบบ ตัวหนึ่งที่แรกชอบมากนะเพราะว่ามันเป็นทั้ง battery phone และเป็น rugged phone ด้วยร่วงหล่นอะไรจมน้ำอะไรเนี้ยเอาไปลุยได้สบายๆเลย อ่ะเรามาดูในเรื่องของ multi-touch กันดีกว่ากี่จุด 5 จุดนะฮะ 5 จุดก็โอเค standard พื้นๆนะฮะก็ไม่ได้ ถึงกับ 10 จุดนะฮะเพียงแต่ว่าอันนี้อาจจะในเรื่องของ Ghost Mode อาจจะไม่ได้นะฮะแต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นไรนะฮะไม่ได้worry อะไรตรงนั้นอยู่แล้วเอามาดูเซ็นเซอร์กันเลยดีกว่า เซ็นเซอร์เป็นยังไงบ้างครบไหม ขอให้มี gyro เหอะมีนะฮะ <laughs> โอ้โหนะฮะก็ถือว่าโอเค gyroscope มา magnetic sensor ก็มานะฮะแท้ๆเลยนะฮะตัวอื่นก็ เป็นอะไรที่ standard นะฮะมาเกือบหมด โอเคเรามาดู Camera 2 API การเผื่อจะลง โอ้ เพิ่งเคยเจอนะฮะ มาใน level full เลยก็แล้วกันนะฮะ อันนี้แน่นอนนะครับ อาจจะใช้คำว่าอาจจะนะฮะเผื่อ100%นะฮะในการที่ว่าจะไปเปิด Camera 2 API แล้วก็อาจจะลง Gcam ได้ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองให้เพื่อนๆดูก็แล้วกัน ตัวนี้ว่ามันได้หรือไม่ได้นะฮะ แต่มาอย่างนี้ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์ละมีเปอร์เซ็นต์มากๆด้วยนะฮะ โอเคผ่านไปเรามาดู GPS กันเลยดีกว่า เดี๋ยว GPS รอมันนิดนึง โอเค ในเรื่องของ GPS นะฮะ ก็มานะฮะ ก็ จากที่ test นะฮะ ก็ถือว่าพอใช้นะฮะ เพราะว่าไม่ได้จับ ไม่ได้ต่อ Wi-Fi ไม่ได้ต่อ Data อะไรทั้งสิ้นนะ แต่ได้ In View In Use ขนาดนี้ก็ถือว่า ผ่านนะฮะ แล้วก็ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ดูที่ฮะ ก็คือ In View อยู่ที่ 14 In Use ที่ 7 นะฮะ ครึ่งต่อครึ่งนะฮะ แบบที่ไม่ต่อ Data ไม่ต่อ Wi-Fi ถือว่าโอเคใช้ได้ผ่านนะฮะสำหรับเจ้าตัว GPS นะฮะ ผ่านป้ายเรามาดู Dev Check กันดีกว่านะฮะ มาดู performance ข้างในกันเลยดีกว่า นี่ฮะ Helio P35 นะฮะ มากับทั้งหมดนะฮะ 8 หัวนะฮะ ก็วิ่งกันอยู่ที่ต่ำสุดนะอยู่ที่ 400 นะฮะ สูงสุดอยู่ที่ 2,000 กว่านะฮะ 2,300 เลยนะฮะตะกี้นี้แวบๆเพื่อนๆจะเห็นนะฮะ แรมที่ 4 ROM ที่ 64 นะฮะ รหัสของเขาก็คือ 6765VWA นะฮะ ตัวพ่วงข้างหลังนะฮะ ก็มันน่าจะเกี่ยวกับในเรื่องของ band mode ตะกี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้รหัสนี้ band mode ก็อาจจะไม่ครบเหมือนกับที่แรกเคย ได้รีวิวไปมาสักพักนี้นะฮะ GPU มากับ Power VR นะฮะ รหัส GE 8320 นะฮะ นี่ฮะ หน้าจอเป็น Full HD เลยนะฮะ Screen Density อยู่ที่ 411 pp 410 ppi กันเลยทีเดียว รองรับ NFC ด้วยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ รองรับ NFC ด้วย นะครับ อ้าว ผ่านไป นี่ฮะ Google Certify เรียบร้อยแล้วนะฮะ มีภาษาไทย มีในเรื่องของ Google Play Store แน่นอนครับนี่ฮะ แบตอยู่ที่ 12,000 มิลลิแอมนะฮะ จากสเปคของเขาเนี่ยอยู่ที่ 13,000 เดี๋ยวจะ test อีกทีนะฮะว่ามันเท่าไหร่กันแน่นะฮะ แต่ว่าประมาณเนี้ยถ้า test อยู่จริงๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ 11,000 12,000 อยู่ประมาณนี้นะฮะ ตั้งแต่ที่ว่า test แบตเตอรี่ phone มายังไม่เห็นเคยเจอเต็มๆสักทีนะฮะ ก็ใกล้เคียงแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็คือใช้ประมาณไปเลยนะ ถ้าเกิดคนใช้หนักๆ นี่ก็อาจจะอยู่ได้ 2-3 วันนะฮะ คนที่ไม่ใช้หนักๆ ใช้แบบทั่วไปแบบแรกเลยก็อาจจะอยู่ถึงอาทิตย์เลยนะฮะ ประมาณนั้น อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ จริงๆนะฮะ โอเคผ่านป้ายเรามาดูในเรื่องของขาเกมกันบ้างดีกว่า ขาเกม frame rate per second มันจะอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับ P35 นะฮะ แต่คิดว่าตั้งกลางๆ ไม่น่ามีปัญหานะฮะ วิ่งอยู่ที่ 60 อย่าลืมนะฮะ ตัวนี้เป็นหน้าจอ Full HD ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกินในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร มันจะไปแบกภาระตรงหน้าจอด้วยนะฮะ แต่ว่าเท่าที่สังเกตดูเนี่ยฮะ มันก็ไม่ตกเลยนะฮะ ก็อยู่ที่เกาะอยู่ที่ 60 ตอนเปียกฉากอยู่ที่ 55 54 เห็นไหม55 แล้วก็เด้งมา 60 ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ ROM เจ้าตัว BV 9001 ตัวนี้นะฮะ ตั้งกลางๆถึงสูงนี่น่าจะเล่นได้ด้วยซ้ำไปนะ แต่คิดว่าคงไม่ได้สูงมากมายอะไรนักหนานะฮะ ก็คือกลางๆ กลางค่อนบนนะฮะ เวลาใครเล่นเกมก็น่าจะรู้กันอยู่นะ แต่นี่ฮะ frame rate per second ถือว่าไม่แย่เลยทีเดียวนะฮะ ดีเลยนะฮะ แบบนี้นะฮะดูเปลี่ยนฉากปึ๊บเนี่ยฮะ นี่ฮะ ก็ยังใช้ได้นะฮะ ขนาดเปลี่ยนฉากอยู่ก็ไม่เท่าไหร่นะ frame rate ไม่ตกเลย โอเค ผ่านไปสำหรับคนขาเกมนะฮะ เอาไปพิจารณากันก็แล้วกันนะครับผม เอาละ เรามาดูเรื่องอะไรกันอีกนะฮะ ทั้งหมดไปหมดแล้วนะฮะในเรื่องของ system ข้างในก็มาดูกันนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะฮะ ก็มีคล้ายๆกับ Pure Android นะฮะ มีการจัดการในเรื่องของปุ่ม Nav Bar นะฮะ ก็แล้วแต่ใครถนัดซ้ายถนัดขวานะฮะ ได้หมดนะฮะ มีในเรื่องของ Advanced Feature นะฮะ One Hand Mode มีในเรื่องของ Face Unlock ด้วยนะฮะ ใช้ได้ดีเลยนะฮะ แล้วก็ Side Key Function นะฮะ ก็คือตรงนี้นะฮะ ก็คือ Shortcut Key นะฮะ เอาไว้ว่าเรากดครั้งเดียวจะให้เซตค่าอะไรเข้ามา โห เสียงมอเตอร์ไซค์นะฮะ วันนี้แหละขออนุญาตหน่อยนะฮะออกนอกสถานที่นะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะฮะเห็นไหมฮะกดครั้งเดียวว่าเราจะเปิดแอป Zello นะฮะเปิดตัว Open Water Camera หรือว่า Screenshot อะไรก็ว่ากันไป หรือจะ Double Click นะฮะเราก็ manage เอาเองนะฮะ long press นะกดค้างนะฮะ manage เอาเองว่าจะใช้ยังไง อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยในตัว Rugged Phone นะฮะมีเกือบทุกตัว นะฮะนอกนั้นก็เป็น Gesture Mode นะฮะก็ปรับแต่ง 3 นิ้วรูด3 นิ้ว Screenshot ก็น่าจะมีอยู่แล้วนะฮะ ตัว Unlock ตัวเนี่ยฮะ3 นิ้ว Screenshot 3 นิ้วทำอย่างอื่น blah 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 นะฮะ Double Tap to Lock ก็ได้นะฮะตรงนี้ มีหมดเลยนะฮะ Google Certify เรียบร้อย นะฮะมีภาษาไทยเนี่ยฮะรองรับภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะมีตั้งค่าต่างๆนะฮะ เนี่ยฮะ ความลื่นไหลรู้สึกว่าโอ้โหที่เป็น pure เพราะมันเป็น pure นะฮะมันลื่นมากเลยนะฮะเนี่ยในความรู้สึกเอง นะฮะ โอเคผ่านไปไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของกล้องกันเลยดีกว่า ROM กล้องมันเป็นยังไงเอ่ยอ้าว ROM กล้องจะดูซิว่ามันเป็นกิมมิกไหมนะฮะ ROM กล้องก็จะเป็นสไตล์ Blackview เหมือนเดิมนะฮะมีในเรื่องของการถ่าย mono ก็คือขาวดำมีโหมดวิดีโอนะฮะปรับได้เท่าไหร่ โหมดวิดีโอมี EIS ด้วยนะฮะแต่ว่าไม่น่ามีการสั่นนะฮะ ปรับได้ที่ Full HD เหมือนกันนะฮะปรับได้ที่ Full HD เหมือนกัน แต่ไม่มีการสั่นนะฮะมีแต่อิเล็กทรอนิกส์นะฮะมี EIS เดี๋ยวดูว่า EIS มันทำงานได้ดีแค่ไหนก็แล้วกันนะฮะเราตั้งไว้ก่อน มีโหมดรูปภาพ มีโหมด Bokeh Effect นะฮะแน่นอนครับถ้าแบบนี้ยังกิมมิกอยู่นะฮะก็คือยังเป็นวงๆอยู่นะฮะไม่ได้ตัดขอบสวยงามอะไรนะฮะแต่ถ้าเกิดรูปภาพธรรมดาเดี๋ยวเราไปดู พลังกันว่ามันจะใช้ได้แค่ไหน เพราะมันไม่ได้ครอบทับอะไรแบบ เหมือนกับ inter-brand หรือแบรนด์ ปัจเจกอย่างนั้นนะฮะครอบทับใน ROM กล้องซอฟต์แวร์แบบดีๆอะไรนั้นเนี่ยมันเขายังไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะแต่ว่าก็ยังเป็น pure ๆเนี่ยครอบทับมานิดนึงนะฮะมี night mode ให้ด้วยนะฮะ night mode ก็คิดว่าไม่ได้แตกต่างอะไรมากจากถ่ายธรรมดา มีโหมด Pro มาให้เล็กน้อยนะฮะอย่างที่บอกนะฮะ Pro แบบ basic basic นะฮะก็มี white balance มี ปรับ ISO แล้วก็มีปรับ exposure นะฮะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองรูปภาพกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่ง Test วิดีโอ BV 9001 ในความละเอียด 1080p เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามัน EIS มันทำงานใช้ได้มากน้อยแค่ไหน นะฮะ แต่ว่า Auto Focus ถือว่า หน่วงๆนิดนึง แต่ก็ไม่น่าเกลียด นะครับ เนี่ยฮะ มันจะหน่วงๆนิดนึงในเรื่องโฟกัสนะฮะ นี่ย้อนแสงไปนะฮะภาพก็จะดู ไม่มีในเรื่องของ HDR ช่วยเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอเคนะฮะไม่น่าเกลียดเดี๋ยวจะลองเดิน ตอนถ่ายนี่ก็คือใช้มืออย่างเดียวฮะไม่ได้ใช้ gimbal นะครับ ครับก็อยู่ประมาณนี้ นะฮะโฟกัสอาจจะช้านิดนึงนะฮะแต่ก็ถือว่าไม่น่าเกลียด test วิดีโอกล้องหน้า BV 9001 นะฮะก็คือ Blackview BV 9001 นั่นเองนะฮะเป็น Rugged Phone แล้วก็เป็น แบตเตอรี่ phone ในตัวด้วยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะฮะสำหรับขาลุยนะฮะมีไว้ตัวสักตัวหนึ่งก็น่าจะแบบไม่ เป็นอะไรที่เรา สะดวกเวลาเราไปลุยป่าลุยเขาหรือว่าไปทำอะไรที่มันเป็น adventure นะฮะก็ไม่ต้องกังวลว่าโทรศัพท์เราจะตกน้ำ หรือว่าจะร่วงหรือว่าจะอะไรอย่างนี้นะฮะไม่ต้องกังวลนะฮะที่สำคัญราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายด้วยแล้วก็สวยงามด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่อยากมี มือถือดีๆประมาณนี้นะฮะเอาไว้ใช้นะฮะก็แนะนำเพื่อนๆก็แล้วกันนะฮะก็โอเคเรามาดูในเรื่องของการสั่นกล้องหน้ากันแล้วนะฮะเดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไง